ส่วนคู่ที่มาดามเนี่ยไม่อยากจะเชียร์เลยก็เห็นจะเป็นคู่ของหนุ่มแดนวรเวทกับสาวแพตตี้อังสุมาลินเพราะน่าจะหนุ่มแดนจะทำร้ายจิตใจมาดามด้วยการไปสวีทวิทวิวกับสาวแพตตี้ไกลถึงเกาะเต่าแล้วในแดนเนี่ยก็ยังขยี้หัวใจมาดามด้วยคำพูดหวานๆบาดลึกมาจากไหนตอนไหนอีกด้วย
มั่นใจไหม ว่าจะเป็นรักแบบสุดท้ายแล้วของเราอยากให้เป็นรักสุดท้ายไหม
เราอยากให้เป็นแน่ๆอยู่แล้วครับ
อืม
ก็จริงจังนะครับ
อืมเมื่อไหร่จะใช้คำว่าแฟนกับน้องแพทได้
ใกล้แล้วครับ
อื
ใกล้แล้วฮะเดี๋ยว
ม
มีงานเจอกันอยู่ก็คง ใกล้แล้วล่ะฮะ
อืม
เท่านั้นยังไม่พอสาวแพตตี้เนี่ยก็ยังทำให้มาดามเนี่ยเจ็บช้ำน้ำใจหนักขึ้นไปอีกด้วยการโชว์แหวนที่นิ้วนางข้างขวาแบบเดียวกับที่หนุ่มแดนเนี่ยเคยใส่มาเย้ยมาดามยังไงอย่างนั้นเลยล่ะค่ะ
จริงๆเป็นแหวนที่หนูเดินแล้วก็เจอ แล้วก็บอกว่าเอ้ยน่ารักดีก็เลยถามพี่แดนบอกว่าน่ารักไหมเขาบอกว่าเออน่ารักดีก็เลยซื้อด้วยกันมา ก็คือ เขาซื้อให้แต่ว่าไปเลือกด้วยกัน เปล่าต่างคนต่างซื้ออะแต่ก็ซื้อมาเหมือนกัน แล้วก็ใส่
อ๋อไม่ไม่มาดามรับไม่ได้ขอชิคพาหุ่นอกอ่านระยะสุดท้ายเนี่ยไปนอนพักให้หนุ่มๆในคอนทอนช่วยเยียวยารักษาหัวใจก่อนดีกว่าจะได้มีแรงมาเมาต่อพรุ่งนี้บ๊ายบายแล้วนะจ๊ะ